สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับลูฟี่และก็โลกิที่พวกเขาเนี่ยอาจจะได้ต่อสู้และก็ปะทะกันหลังจากนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยโลกิเนี่ยก็ได้พูดนะว่าเขาคือ Sun God หรือเทพพระอาทิตย์ ส่วนลูฟี่นี่ก็เป็น Sun God ที่เขานั้นเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุด มันคือการเจอกันของ Sun God ทั้งสองคน ซึ่งนั่นก็คือลูฟี่และก็โลกิ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่โรสเนี่ยเขานั้นก็อยากจะเป็น Sun God แต่ว่านั่นก็จะเป็นแค่เฉพาะในเมืองเลโก้ แล้วก็เป็นแค่เมืองเล็กๆที่เขานั้นสร้างมาก็เท่านั้น ซึ่งนี่ก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าเอลบาฟเนี่ยพวกเขานั้นมีความผูกพันและความเกี่ยวข้อง Sun God จนมาทำให้น่าสนใจว่า Sun God แล้วก็ความสามารถเทพในของลูฟี่เนี่ยมันจะมีความสำคัญในภาคเอลบาฟกว่าที่เราคิดหรือเปล่านะฮะ และจากการที่เราเห็นนะว่าคนยักษ์ในภาคเอลบาฟเนี่ยใครๆนั้นก็อยากเป็น Sun God และดูเหมือนโลกิเขานั้นจะเชื่อเต็มที่นะว่าเขานั้นคือเทพพระอาทิตย์ มันก็เลยทำให้ถ้าเกิดหลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นใช้ร่างเกียร์ห้าแล้วพลังนิกะขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นถ้าเกิดโลกิได้เห็นร่างนิกะของลูฟี่มันจะเกิดการปะทะกันแล้วก็ต่อสู้กัน เพราะว่าโลกิเขานั้นอยากจะเป็นเทพพระอาทิตย์ที่จะนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้หรือไม่ เพราะว่าการที่จู่ๆลูฟี่จะกลายมาเป็นเทพพระอาทิตย์แทนเขาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องราวที่โลกิจะยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าจากเรื่องราวในปัจจุบันที่ได้มีการเล่ามาเนี่ยนั่นคือโลกิการที่เขาเนี่ยจะได้พลังนี้มาเขานะฮะถึงกับต้องฆ่าพ่อของตัวเองเพื่อแย่งชิงพลังผลปีศาจเพราะฉะนั้นการที่จู่ๆลูฟี่จะกลายมาเป็นเทพพระอาทิตย์แทนเขาเนี่ยโลกิเนี่ยก็ไม่น่าจะยอมเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ลูฟี่และก็โลกิจะได้ต่อสู้กันและก็ปะทะกันหลังจากนี้นะฮะ ซึ่งทั้งลูฟี่และก็โลกิความสามารถพวกเขานั้นก็ต่างได้ชื่อว่าพลังผลปีศาจที่มันเป็นความสามารถในตำนานทั้งคู่ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็จะมีแค่พลังผลปีศาจสองผล ที่ได้ชื่อว่าพลังผลปีศาจในตำนานเท่านั้น และแถมเผ่าคนยักษ์เนี่ยยังพูดอีกด้วยนะว่าเจ้าชายโลกิในตอนที่เขานั้นกำลังจะหลุดออกมานั้น มันต้องใช้พลังของทหารคนยักษ์ทั้งหมดเพื่อจับตัวโลกิเอาไว้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะว่าโลกิเขานั้นมีความสามารถและก็พลัง จนขนาดที่ว่าต้องใช้เผ่าคนยักษ์ร่วมมือกันแล้วก็จับตัวเขาไว้ใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดโลกินั้นมีความสามารถระดับนั้นจริงเนี่ยและลูฟี่นั้นต้องมาต่อสู้กับโลกิหลังจากนี้ นี่มันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่ากังวลนะว่าลูฟี่เขานั้นจะต่อสู้กับโลกิผู้ที่มีความสามารถและก็พลังระดับนั้นเลยหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าลูฟี่เขานั้นก็จะมีความสามารถที่มันโกงมากเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยก็จะมีทั้งความสามารถของสายโซออนในการกลายร่างเป็นนิกา แล้วก็ยังมีความสามารถของสายพารามิเซีย ที่มีร่างกายที่เป็นยางและก็เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นยางได้อีกด้วย และนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าคิดนะว่าลูฟี่เขานั้นจะใช้ความสามารถและก็พลังแบบไหน ในการต่อสู้กับเจ้าชายโลกิผู้ที่นักรบเผ่าคนยักษ์นั้นต้องร่วมมือและก็รุมกันนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่น่าสนใจนั่นคือโลกิเขานั้นบอกนะว่าเขาจะเป็นคนที่นำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งจากเรื่องราวที่คนยักษ์นั้นได้มีการบอกมาเนี่ย นั่นคือเรื่องราวที่บอกนะว่าเจ้าชายโลกิถ้าเกิดว่าเขานั้นหลุดออกมาแล้วก็โลกใบนี้คงได้มาถึงจุดจบแน่ และจากคำพูดแบบนี้ของเผ่าคนยักษ์เนี่ยนั่นก็น่าจะหมายความว่าความสามารถและก็พลังของโลกิมันก็ต้องมีความแข็งแกร่งและก็พลังที่มันยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องราวพละกำลังที่คนยักษ์นั้นต้องรุมเนี่ยมันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพลังทำลายล้างที่มันสามารถทำให้โลกใบนี้ได้มาถึงจุดจบ แต่ว่าจากคำพูดพวกนี้ก็ไม่รู้นะเผ่าคนยักษ์เนี่ยพวกเขานั้นพูดเกินจริงหรือก็พูดเวอร์เกินไปหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดโลกินั้นมีความสามารถและก็พลังแบบนั้นจริงเนี่ยนั่นก็น่ากลัวนะว่าต่อให้ลูฟี่นั้นจะมีความสามารถเกียร์ห้านิกะแต่มันก็อาจจะไม่สามารถรับมือกับพลังโลกิที่ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังที่มันโกงขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยความสามารถและก็พลังโลกิออกมาเลยนะฮะ และทั้งพลังผลปีศาจของโลกิและก็ของลูฟี่นี่ก็ได้เชื่อความสามารถในตำนานทั้งคู่เพราะฉะนั้นต่อให้ในตอนนี้เรื่องเล่าเนี่ยมันจะพูดแล้วก็อวยโลกินะว่าเขามีพลังความสามารถที่มันโหดและโกงขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมนะลูฟี่ในตอนนี้ความสามารถและก็พลังนิกาของเขาเนี่ยมันก็เพิ่งตื่นขึ้นมาได้ไม่นาน แล้วก็ดูเหมือนความสามารถและก็พลังนิกาในตอนที่ลูฟี่ในใช้ในปัจจุบันนี้จะยังไม่ใช่พลังเต็มที่ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าในตอนที่ลูฟี่และก็โลกิในปะทะกันเนี่ยมันอาจจะได้มีการเปิดเผยความสามารถร่างใหม่หรือพลังใหม่ที่มันเป็นความสามารถใหม่ของร่างนิกาลูฟี่เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ใช้มันในการรับมือกับเจ้าชายโลกิเพราะว่าการที่เรื่องราวในโมพลังเจ้าชายโลกิไว้ขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวเพื่อลูฟี่เจอกับคู่ต่อสู้ใหม่ที่มีพลังที่มากขึ้นเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ปลูกพลังใหม่ในร่างนิกาเพื่อใช้ในการรับมือกับเจ้าชายโลกิและในตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการโชว์ความสามารถที่แท้จริงของนิกาซึ่งมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องความร้อนหรือว่าดวงอาทิตย์อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโลกิและก็ลูฟี่นั้นได้ปะทะกัน เรื่องราวการต่อสู้ในครั้งนั้นจะมันแล้วก็สนุกขนาดไหนยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ